สวัสดีค่ะพวกเรา Monday What กลับกันมาอีกแล้วอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ Monday
วันนี้เราจะทำอะไรกัน
Butterbeer
Butterbeer ในแบบฉบับ Monday What เราจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง
Monday
Butterbeer จริงๆมันไม่ใส่แอลกอฮอล์ป่ะพี่
อันนี้มันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนใช่ป่ะที่อย่างที่ปังอ่านมาปังบอกว่ามาเนี่ยเขาบอกเขากินแล้วเขารู้สึก tipsy
ทิปสี่
มันก็แปลว่าอาจจะมีหรือไม่มี
อาจจะ
ซึ่งเราไม่รู้เขาไม่ได้บอกในเรื่อง
ซึ่งมันไม่มีข้อมูล มันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็เลย
แต่ว่าเราอะ
แต่ในแบบฉบับเราอะ
มี
มีแน่นอน
มันรู้อยู่แล้
ยังไงก็
Monday What ทั้งทีโอ้ย
ว
เอ้ยแล้วมันแต่ว่าเคยกินมาเคยดื่มมาก่อนมา butterbeer ไม่เคยเนาะ
เอาจริงไม่เคย ไอ้ปังเคย
แต่โกเคยดื่มแบบร้านค็อกเทลดังๆอะไรเงี้ยในอังกฤษนะ
เคยใช่
อร่อยโคตรอร่อยอ่ะ แต่ว่าอันนี้แบบเป็นสูตร Monday What
เป็นคนที่ไม่กิน หวานไงก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่กินหวานไม่กินเบียร์มันก็เลยไม่มีแรงจูงใจให้อยากลอง
โหตอนนี้ทางมุกเลยนะหวานๆนะทางมุกเลย
อืม ใช่
แล้วมันใส่อะไรกันบ้างเรามาแนะนำกันดีกว่าว่าเราจะใส่อะไรกันบ้าง
ปังจัดปะ
Main ingredient หลักๆเลยนะฮะ มี Scotch Butter ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์หรือไม่เป็นแอลกอฮอล์ก็ได้
อันไหนวะอันนี้เหรอ
สายมือครับ ใช่ แล้วก็ตามด้วย Vanilla Syrup แล้วก็ vodka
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 ฟกค่ะ
Vodka Vodka
ฟก
vodka
สถานีอิตาลีนะ Vodka
ฟกค่ะ
อันนั้นคือหลักๆ ส่วนแบบไม่ main ก็คือเราจะ top up Whipping Cream หรือไม่ top up ก็ได้ แล้วก็เบียร์
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือเป็นสีสัน
เป็นสีสันมันคือทอง
แล้วเดี๋ยวมันคือทองใช่กินได้นะฮะ
จริงๆมันเป็นแบบทำให้
มัน
ชูความเป็น butterbeer คือมันควรจะมีแบบวิบวับอยู่ในแก้วคิด
ใช่ วิวับใช่
เพลงพงวิบวิบวิบ
ออกว่า
วิบวิบวิบ
วิบวิบ เพลงพงฮิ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 
โอ้แม่ง fucking
โอเค
เริ่ม
ลี
เริ่มกันเลยดีกว่าไป
เลยดีกว่า
let's go นะคะใส่อย่างแรก
Butterscotch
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 ประมาณ
2ช็อต
ไม่มีช็อตไม่มีช็อตตวงหน่อย
เรียก professional ล้วนๆเลยฮะ
เบาได้เบา เฮ้ยแต่เรากิน3คนนะพี่
3 คน
3 คน
โห
ประมาณนี้แหละ
ให้คุณผู้ชมดู
ไม่มีคำว่าตวง
อยากจะบอกว่าจริงๆอันนี้มันเป็น recipe ของ Monday One เนาะคือจริงๆมันแล้วแต่คือเราไม่ได้มีสูตรตายตัวว่ามันใส่เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนรู้ ingredient คร่าวๆแล้วก็มา adapt กันเราเอง
มาลองดูว่ามันจะกินได้กินไม่ได้ดู
ใช่ Vanilla Syrup ครับ
เดี๋ยวก็รู้
Vanilla Syrup ไม่ต้องใส่เยอะ
ชอบหวานใส่เยอะ
ชอบน้อยใส่น้อยฮะ
ใช่ครับปกติตัวนี้มันจะมีความหวานของมันอยู่แล้ว
ความหวานอยู่แล้วบวกกับแอลกอฮอล์ซึ่งถ้าเกิดคนไม่ชอบแอลกอฮอล์คนแบบไม่กินแอลกอฮอล์ก็คือใส่ Vanilla Syrup แล้วก็เอา บัตเตอร์สกอตที่แบบเป็นไซรัปมาเหมือนกัน
มันก็จะชูขึ้นอีกเนาะ
แบบไม่ต้องมีแอลกอฮอล์
แล้วก็ไปวอดก้าเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็นนะคะ
วอคค่ะวอคค่ะ วอคค่ะ
วอดก้า
วอดกันต้องเยอะปะ
เฮ้ยวันนี้เราดีดอะไรกันโอ้
โอ้ยเหี้ย
ไอ มันเดวอตจริงๆเหรอ
3แก้วอย่าลืมฮัลโหลเอาจริงใส่ไปไม่ถึง6ช็อตด้วยซ้ำ
3 แก้ว 3แก้ว
มาแล้วตามด้วย น้ำแข็ง
แข็ง โอ้โห
สัตว์
โอ้
โอ้เดี๋ยว สูตรผสมสำคัญเพิ่มสีสันฮะ ไม่ต้องมีสูตร
Magic Powder Magic Powder
ใส่หมดอันนั้นนี่ฮาเลยนะ
ไอสัตว์ไม่ใส่หมดเคาะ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 
ก็เกือบหมดแล้วแหละ
โอ้ยเหี้ยมันไหล
ไม่เอามือลงไปกันเลยนะ
เดี๋ยวปิดดีๆ
อ่ะ
แรงๆขอโทษนะมึงปิดไม่ได้
โอ้โห
เอ้ย
กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอามุกเข้าปาก
อะไรครับเนี่ย ไป
อ่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอเฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอแล้วเบียร์
ใช่ เฮ้ยมันง่ายเลย
ไม่ใส่เบียร์เหรอ
เรา top up ทีหลัง
อ๋อเบียร์ on top
โอ้โหสี
โห โคตรทอง
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยน่ากินมากทุกคน
ได้สองแก้วอ่ะ
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก ได้สองแก้วต้องเช็คเพิ่มมาแหละโอ้โหแล้ว ingredient เมื่อกี้
จัดไปแก้วหนึ่งของพี่ยุ้ย ใส่ให้มุกใส่วอดก้า
อย่างนี้ก็ได้ดิใส่เข้าไปได้เลยฮะ
ใส่ไปเลยเหี้ย อันหวานน้อยพี่ยุ้ยชอบหวานน้อยเอาไปแค่นี้พอ
เอ้ย ไม่ แหม่ แก้วเดียวนะอย่าลืม
เดี๋ยวเช็คให้ด้วยเดี๋ยวใส่ทองให้
ใส่ทอง
ถามตอนนี้คือค่ากระเพาะค่ากินอันนี้ไปกระเพาะกูเคลือบทองเลยนะ อันนี้คือไว้แตะตาหรือเปล่า
ไอสัตว์ มึงเคาะอย่างนั้นนะหก เดี๋ยวได้ประมาณนั้นเพื่อนพอละ
โอ้โห
แล้วไงต่อ
ปิดฝาเช็คพี่ยุ้ยปิดฝาให้มันดิ
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
ปิดฝาให้มันก่อน มึงต้องปิดฝาไม่ดี
เฉียงเฉียง
เอาเสียงอะเสียงอะ
เฮ้ยพี่มุกบาร์เทนเดอร์เก่าโว้
แล้ว
ไม่มีใครเชื่อกูเลยเหรอ่ะ
ตั้งแต่ช็อตแรกแล้วที่หาย ลงปั้งปึ้ง
เออ
เอาหันทางไหนเฮ้ยหันใช่หรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ยาก
เยี่ยบาร์เทนเดอร์เก่าไอ้สัตว์เอ้
ว่าแล้ว
ย
แก้วนี้เพื่อพี่ยุ้ยโดยเฉพาะเลย
มาเดี๋ยวกูเทให้ อุ้ยพอดี โอ้โหพอดี
โหดูบาร์เทนเดอร์เก่า
เยี่ยไม่ต้องตวงอ่ะดูดิตวงให้
เฮ้ยทุกคนมันหอมมากเดี๋ยวขอดมก่อน
เออลืมอ่ะ
เฮ้ยหอมหอมหอมเลย
หอม
มันหอม butter มันคือหอมเนยนั่นแหละ
เฮ้ยหอมหอมเลยหอมเลยถูก
ขึ้นชื่อ butterbeer ก็ต้องหอม butter
เฮ้ยมันมีขวดที่แกะแล้วนี่อันนี้เราใช้เบียร์ลาวนะเบียร์อะไรก็ได้ใช่ปะเบียร์อะไรก็ได้
ก็คือ เบียร์อะไรก็ได้เบียร์อะไรก็ได้แต่ขอเป็นลาเกอร์นะฮะลาเกอร์เบียร์ whatever ใส่เบียร์ on top ไม่ต้องเต็มนะฮะไม่ต้องเต็มแต่ว่า
หมายถึงเบียร์เหรอ
ใช่เบียร์ไม่ต้องเต็ม
อ้าวโหจางเลยถ้าเมื่อกี้บอกสมองนี่ฮาเลยนะ
ฟังไม่ต้องเติมให้พี่นะไม่ชอบเบียร์ขอเป็น Soda แทน
อ๋อใส่
ได้
Soda ก็ได้ใช่ปะ
ก็คือคนไม่กินแบบแอลกอฮอล์นะแบบไม่มีแอลกอฮอล์ก็สามารถใส่ Soda ได้งงว่ะ
วอดก้าที่ใส่ไปข้างล่างตอน
ก็ไม่ต้องใส่วอดก้าไงก็ใส่แค่ Vanilla Syrup
กับ Butterscotch
Butterscotch Syrup แล้วก็น้ำแข็ง shake แล้วก็ใส่
โอ้
Soda ให้เยอะหน่อยอะ
หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
ก็คือเราสามารถเพิ่มปริมาณความหวานได้
แหมจะให้กูใส่กินเนสลงไปก็ไม่ใช่นะ
ลองมาล่ะ
ลองไหมล่ะ
กูมีให้มึงนะ
ว่าแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวขอลอง Butterbeer ในแบบใส่วะกินเนสไหมลองไหมเรามาลองกัน
กินเนส เบียร์ดำเบียร์ดำ
เดี๋ยวตอนปิดท้ายคลิป
ลองปิดท้ายคลิปเรามาลองกัน
ทาคลิป เรามา top up ความสวยกัน
เย้
มึงอย่าลืมนะ เวลากินแบบฉบับ Monday What อ่ะมันต้องเป็นยังไง
หมดแก้วเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหเฮีย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอย่าง
เออ
หมดแก้วอีกแล้ว
นั้นเลยเหรอ
อ้าว
ไอ้เย็ดโดเอ้
โอ
ย้
ย
พอละฟัง
เรามาดับบักเออ
อุ้ยแต่มันไม่รู้ว่าเห็นความแบบทองมั้ยเดี๋ยวเรา insert ให้
ถ่าย insert ไปให้ละ
เดี๋ยว insert ไว้ให้ดีกว่า
เราถ่าย insert เฮ้ยมันแบบเหลืองอลามอ่ะ
very good มากเลยอะ
อ่ะชิมดีกว่าเรามาชิมดีกว่าอย่ารีรออย่ารีช้าอย่ารีเดี๋ยว let's go Monday what Monday what Monday what ดื่ม
Monday
กูจะกินมุมไหนดีเนี่ย
เหมือนโคตรอร่อยเลยอะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ครีมอะนะ
ดีเออครีมอร่อย ไอ้มันมีความซ่าๆด้วยว่ะซ่าจากอะไรวะ
เบียร์ไง
เฮ้ย
เบียร์ซ่าของพี่อร่อยป่ะแบบเป็น Soda
อร่อยปะ
อร่อย
ชิมของพี่โอ้โห
ขนาด
ซิปเดียวไปครึ่งแก้ว
ไม่ด้วยความที่มันอาจจะ
ถ้าคนไม่ชอบกินหวานใส่ Soda
กูไม่กินหวานไง
โอ้ยเหี้ย very good เลยอะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยดี very good
very good
นี่ขนาดว่าเราแบบไม่ได้ตวงอะไรดีๆนะเว้ย หมด
เรา professional bartender ไง
อย่าจะ
เย้ด้อ
เมาแน่แน่
เมาเออแต่อันนี้เมาเลยอะ
เมาแน่แน่
Monday
What Monday What หมดเลยเหรอทีเดียวเลยเหรอ
หมดเลยทีเดียวฉบับ Monday what
เหลือไว้ ทำไมอะ
มันอร่อยนะเว้ยมันต้องค่อยๆดื่มป่ะเนี้ย
มุก
ไม่เป็นไรฉบับ Monday what
อย่าป๊อตได้ปะ ถ้าป๊อต
เพื่อพวกคุณ
มุกครับถ้ามุกป๊อตก็บอกให้มุกปิดช่องไปเลย
เพื่อพวกคุณ
เดี๋ยวพี่มาเทคโอเวอร์เอง
เอ๊
อย่าได้ทุกวันนี้มึงก็เทคโอเวอร์ช่องกูไปแล้วพี่
ด้วยความที่พวกเราใส่วอดก้าเยอะเหมือนกินวอดก้าเพียวๆเข้าไปด้วยแต่มีความหอมของบัตเตอร์สกอตอะ
เฮ้ยแต่มันอร่อยเลยอ่ะ
แต่มันอร่อย
แต่มันไม่ควรดาวไง
เฉียบ
เฮ้ยอร่อยจริงทุกคนไปลองไปหาลองอันนี้ลอง recommend เลย มือสั่นเลย
อีกแล้วเหรอมึง
นี่อ่ะมันไม่ถึง
มันไม่ถึงเอาวอดก้ามาใส่เพิ่ม
เหล้ามันไม่ถึง
เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของคลิปนี้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เห็นสี
สีหัวไง
แปลกๆอะไรหรอโอ้
ทำไมมึงอะนะสีแปลก
โห
นี่ไงมึงแปลกสุดอ่ะ
เอ้ยเหี้ยมึงเป็นเสืออะไรเนี่ยโอ้แม่เสือสาว
โชว์เด้
เอาว้าว เอาหมดแก้วมาบ้าง
มุกครับ
ครับ
คลิป10 นาที
เอาโทษที
ตัดไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัส
ไป ไปไป ไป
ไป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 
เราไปลอง อะไรนะ
จากเบียร์ปกติ เป็นจากเบียร์ลาเกอร์เป็นกินเนสเป็นเบียร์ดำแทน
ไปเป็น มันก็ไปลองกันคุณผู้ชม let's go เฮ้เรามาต่อกันที่ butterbeer แบบฉบับมาแบบ
แบบฉบับกินเนส
แบบฉบับ Monday What เราจะใช้ Guinness แทนเบียร์โอเค let's go เรา
รู้เรื่องอ่ะ
ดูดิว่ามันจะอร่อยปะแต่ว่าน่าจะอร่อยเพราะมันเหมือนกาแฟเว้ยพี่
เราชอบกินเนสอยู่แล้ว
ใช่ชอบกินเนสอยู่แล้ว
แต่นี่เป็นคนไม่กิน Guinness อยู่แล้ว
แล้วแบบยิ่งกินเนสที่หวานนะโอ้โห very good เลยฮะ
โอเค let's go
3 คน
สามคน กูไม่ไว้ใจมึงเลยเหี้ย
เขาแม่ไม่ค่อยไว้ใจเลยว่ะ
ไม่เมื่อกี้เทแบบจวดๆเลยนะ
มึงใส่บินไหมโอเค ไอสัตว์คราวที่แล้วเท่านี้
Monday
ไม่
อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหวอดก้า
วัดก้าอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกู ก็นึกว่าบัตเตอร์สควอตอะไรมึงอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเย้
โอ้โห
ย
สามแก้วบอกแล้วไงสามแก้ว มุกช่ำหวาน
โอ้ยเหี้ย
ไม่กูไม่มึงแล้วหนึ่ง magic powder
แม่
Magic powder
MSG MSG
ไม่ขนอ
ขนม ใส่ผงไก่แป๊บ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเยอะโอ้โหพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยมันต้องแบบสีนะ
โอ้ยพอแล้ว
อยากเป็นคนเช็คอ่ะ เฮ้ยมึงโอเคป่ะวะ
แต่มึงอะโอเค
ไม่โอเค
เอาเช็คไงเป็นคนเช็คไม่จาง
เอาเช็ค
โอ้จางจางเลย
ขอบคุณครับอย่างนี้ก่อนแล้วก็เคาะแรงๆรอบเคาะแบบที่กูเคาะ
อย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไม่ได้เคาะไอ้เหี้ยนี้เรียกทุบ
เนี่ย
ฮัลโหลมีใครมาหรือเปล่า
เช็คอะไร
เจ็ด
ทำไมมันรั่ววะ หมายถึงกูเนี่ย ทุกคนมันไม่ใช่เช็คง่ายๆนะเว้ยเอ้ยอ๋อ
โชว์แท็ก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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใคร ลิน
อยากกินเลยนะ
ลินมาลินมา
อ้าวผิด
มาลินมา
มาลินมามาลินมา
สัตว์มึงอะรีบมาลินเลย
อยากกินลินเอาฮะถ้าอยากเมาลินเอง
ลินเองไงโอ้โหเหี้ยเดี๋ยวกูใส่ Whipping Cream ให้แม่งเลยหมั่นไส้
เราเท่านี้พี่เป็นคิมเท่านี้
เอาทีละนิดก่อนไงมันจะได้
ใช่เพราะเดี๋ยวเราต้อง top กับ
จะได้รู้ว่าเท่ากันนี่เหี้ยกลัวแค่นี้แหละวิว
หมดแล้วอ่ะ
โอเค perfect
โอเค เดี๋ยวต้อง top นี้ค่ะ
นะเปิดแบบ
เมื่อกี้ จะเช็คเบียร์แล้วกูไอ้มึงโอเคป่ะวะ
มึงโอเคเพราะว่า
มึงเอาโอเคเปล่า
อยากกินลิ้นเอา
หันนับเจ็ดบ้างนะ
โหยเหี้ยจาง
จางมึงจางมาก
จางเลยไม่ใช่จางธรรมดาจางลาย
จังไร
จางลายนี่ใช่ที่เราติดปะวะ
จะมาจราจร
นั่นมันแคลาย
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักแค่อะไร
โอ
สีมันเป็นไง้วะ
เฮ้ยแต่สีมันก็ได้อยู่นะเว้ยทุกคน
สีน่ากลัว
เหี้ยแม่กูปะเนี่ย
สีนี้ใช่แม่มึงวะ
save แม่กูเลยเหี้ยมึงจะพูดไม่ save สีอะ
แม่ขอโทษค่ะถ้าแม่ดูอยู่หนูขอโทษ
เดี๋ยวกูเอาคลิปนี้ไปแม่กูด้วย
แม่ได้แดกข้าวแล้วแหละ
ตอนนี้เฮ้ยแต่สีมันสวยนะเว้ยหมายถึงแม่มึงอะสวย
ถึงว่าพ่อมึงขยันทำการบ้านนั้น
การบ้านนี่เป็นการบ้านนะ
เชื่อไปแค่นี้พอ
เดี๋ยว เอ้าโอ้ นี่กูอยู่ Dairy Queen หรือเปล่า
เราความดิ เราความดิ
อะไรครับเนี่ย โอเค let's go ชิมกันนะทุกคน
Monday
What มาแน่ What เฮ้ยเดี๋ยวอยากให้ดูสีจริง
Monday
เหมือนจะเมาอ่ะ
มึงต้องเขย่าอย่างนี้นะ แล้วก็
มันเห็นน้อยมากเลยนะ
เฮ้ยแต่สีสวย
มันมีเฉดอยู่ข้างล่าง
มันสีสวยสีสวย
แต่ว่ามาชิมรสชาติดีกว่า
มึงเห็นป่ะ
โอเค
หนึ่งสอง
ก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาไปพร้อมกัน3 2 1 เฮ้ย
มันมีความกาแฟ
เฮ้ย
อุ้ยอร่อยว่ะอร่อยสัสแม่งเหมือนไอ้นี่เลย
ขึ้นมา อร่อย
เหมือนคาราเมลอ่ะ
คาราเมลมาเคียโต้
Irish Coffee ด้วย
อะไรคาราโตโต้นะ
คาราเมลมาเคียโต้
เอ้ย
เฮ้ยอร่อยอร่อยกว่ากินเบียร์กิน
เอ้ยโอ้
Soda ด้วยมั้ง
ใช่
เฮ้ยอันนี้เอ้ยนี่อร่อยกว่าทุกคน
มันคือแบบเหมือนแบบ
มันมีความหอมกาแฟแบบ
หอมกาแฟขึ้นมาเยอะมาก
หุย
ตัดกับ
เป็นคนไม่กินกาแฟนะเว้ย
กลิ่นของ butter
หอมปะล่ะ
หอมหอมไหมล่ะ
หอม butter ไอ้เหี้ยเวใหม่ว่ะ
เฮ้ยดี
เวใหม่เลย
เฮ้ยไปลองทุกคนเอาใส่กินเนสแทนเบียร์
ดี
Monday what Monday what let's go วันนี้เราคึกอะไรกันวะ
อ้าวไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นานก็เหี้ยแล้ว
โห รู้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย
กินเบียร์ไปป๋องนึงแล้วแบบ
กูรู้เรื่องตั้งแต่อันแรกแล้วระดับความเมาตอนนี้เป็นไงฮะ
เฮ้ยให้7อยู่เหมือนกันนะ
อุ้ยกูศูนย์
โอ้โห
หมายถึงสติมึงหรือเปล่า
ไม่
ไม่แต่รู้สึกถึงความคิดของแอลกอฮอล์ที่มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันเริ่มรู้สึกทิปซี่แล้วอะ
เมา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 
ในระดับที่กินไปแค่นี้หมายถึงแบบจำนวนปริ
โอ้โหแค่นี้เหี้ยอะไรจะครึ่งขวดอยู่แล้ว เมาเลยเมาเลยเมาเลย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เอ๊ะ
มันเด สัตว์เมาคีลาสัตว์ แฮเดนะ
เอ๊ะ
แฮเดนะ หมดแก้ว
Monday what
Very good เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
หนูบอกสูตรแบบ
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างให้ทุกคนดูว่าเราจะใส่ว่าเราใส่อะไรบ้างแล้วยี่ห้ออะไรบ้างนะให้พวกคุณไปลองกัน
ไม่เอายี่ห้อแล้วกัน
นั่งใส่ยี่ห้อก็ได้เอาแบบ
recipe
recipe แบบฉบับมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์
มัน ไม่มี
แต่เราไม่ตวงนะคุณเอาไปตวงอะไรแล้วกัน
ให้ทุกคน
แต่คืออยากจะบอกว่าแบบ
จริงๆขนาดไม่ตวงยังอร่อยเลย
ไม่เดี๋ยวเราตวงให้ก็ได้
นอนแอลกอฮอล์เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นยังไง
กูรู้อยู่
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะใส่ไปข้างล่างให้ทุกคนไปดูกันเราไปลองคือขอร้องเลยว่าเลยไปลองอร่อยจริงอร่อยจริง
ใช่
โอเคเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่าก็คือถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรเอาอีกแล้วนะคือแบบอยากให้คอมเมนต์จริงๆอยากให้ทำอะไรคือมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบว่าอยากให้เราเล่นเกมอยากให้เรามาเจอกันในอาทิตย์หน้าเราจะพยายามหาให้ว่าเราจะทำอะไรกันต่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
จัดไป กดแชร์
กด sub
ไป
ตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
กดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ
บาย